สวัสดีครับ พบกับเราเหมือนเดิม มุมเก่ามุมเดิม เวลาอาจจะไม่ตรงกันบ้าง เพราะบางวันก็ตื่นเช้า บางวันก็ตื่นสวย บางวันก็เมา บางวันก็ไม่เมา อันนี้มาในบรรยากาศ แดดน่าจะแรงครับวันนี้ เออตอดมันตอดมันคลิปมันติดเหลือง บ่สมบูรณ์นะเด้ไก่ตัวนี้อยู่กันมาโดนนะ อ้าวธรรมศาสตร์คัดสรร มาว่ากัน เขาสิเอาตัวนี้ออก ขาขี้ตูดเอ้ยขาขี้ตูดขาขี้ตูด บรรยากาศวันนี้ก็น่าสิร้อนครับ เพราะว่า ตอนนี้วันต้นสามโมงก็แดดเปรียงเปียงร้อนก็สิไคกว่าช่วงเมษาบางหันอยู่ดอกอิหยังก็ได้ ช่วงเมษาบางหันโอ้ยทรมานแฮง แสบเบิดเนื้อเบิดตัว ช่วงนี้ก็ยังตกงานเหมือนเดิมครับคือสิเศร้าไปหางานแล้วล่ะเบื่อละ ไปหาเขาก็บ่รับ เนื่องจากเขามีข้อจำกัดครับมีข้อจำกัด มีข้อจำกัดเรื่องร่างกายนิดนึงก็เลยหางานยากกว่าเขา ถ้าไม่มีงานก็มีแต่งานก่อสร้างครับ ลางเทื่อ อายุก็หลายล่ะ ลางเทื่อก็บ่ไหวคือกัน นี่แต่ก็ว่าแหล้วคือบ่ไปหาเฮ็ดงานส่ำนี้คือบ่อดเอาว่า <laughs> มันก็อดจนถึงที่สุดแล้วล่ะมันจั่งบ่ไปมันจั่งบ่เฮ็ด เหตุผลนี้ก็บ่ต้องไปเว้าให้ไผฟังครับ เอาหาเฮ็ดนี่ล่ะ เลี้ยงไก่เลี้ยงกานี่ล่ะ แต่ว่ามันก็บ่เห็นผลเห็นดอกดอกเลี้ยงไก่เลี้ยงเอาความสุขเลี้ยงเอา เลี้ยงเอาอันนี้ซื่อๆเลี้ยงเอาความ สุขความมันซื่อๆดอกความสะใจ สู้กันต่อไป <coughs> ค่อยเฮ็ดค่อยสร้างมันเบิดเวลาหาแล้วล่ะ มีหยังก็ ค่อยกิน งานก็สิไปบูไปดันคือเก่ามันก็บ่ได้ไผสิว่าขี้คร้านก็สร้างแล้วในร่างกายมันบ่ไหว ใจมันอยากเฮ็ดอยู่แล้วแต่มันบ่สู้ ร่างกายมันบ่ไหวหามา หามาได้หลายบ่ได้ใช้จักบาทก็ตายก่อนน่ะ เอามากินมากิน ไปแล่นหลาย